รัฐบาลโอนเงินต่อเนื่อง สาม กลุ่มในวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยในขณะนี้ยังไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับทั้ง สาม กลุ่มค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช็คเงินเข้า สิบ มิถุนายนนี้ เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ และก็ในกลุ่มของเด็กแรกเกิดค่ะ ในวันอังคารที่ สิบ มิถุนายนนี้ค่ะคุณผู้ชมทางรัฐบาลนะคะ จะมีการโอนเงินค่าครองชีพ โดยจะได้รับพร้อมกันนะคะ ในวันอังคารที่ สิบ นี้คือ สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มผู้สูงอายุ และก็เบี้ยยังชีพในส่วนของผู้พิการค่ะ ส่วนรายใหม่ที่เข้าเกณฑ์สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ช่วยเหลือได้อย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับการจ่ายเงินในขณะนี้นะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังได้รับเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ชมยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเงินให้กับทั้ง สาม กลุ่มนะคะ คุณผู้ชมโดยผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ หกสิบ ปี หกสิบเก้า ปีนะคะ จะได้รับ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปี ถึง แปดสิบเก้า ปี ได้รับ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็ยังได้รับเช่นเดิมคือ หนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ คุณผู้ชมกรณีที่ท่านเข้าเกณฑ์ สามารถลงทะเบียนขอรับเบี้ยผู้สูงอายุได้นะคะ คุณผู้ชมในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยจะต้องเป็นผู้สูงอายุรายใหม่นะคะ และยังไม่เคยลงทะเบียนค่ะ มีสัญชาติไทยเป็นผู้มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นับตั้งแต่อายุนะคะ ก็คือวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์แปด ถึง หนึ่ง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ค่ะ ในส่วนของเด็กแรกเกิดก็ยังได้รับเบี้ยยังชีพเท่าเดิมนะคะ คุณผู้ชมเบี้ยอุดหนุนสำหรับเด็กแรกเกิดก็คือตามช่วงอายุเช่นเดิมนะคะ จนถึง หก ปีก็คือได้รับในส่วนของ หกร้อย บาท ในส่วนของผู้พิการค่ะ เดือนนี้ได้รับ สอง รอบนะคะ คือในวันที่ สิบ ได้รับจำนวน แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท กรณีที่เป็นผู้พิการนะคะ ที่อยู่ในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับในวันที่ ยี่สิบ อีกจำนวน สองร้อย บาทค่ะ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนวงเงินเพิ่มนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับทั้ง สาม กลุ่มเปราะบางค่ะ